ปลาอะไรไม่รู้นะครับ กระสูบขีดหรือเปล่า ผมไม่ได้ถ่ายตอนกัด นี่พอเราปิดกล้องก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้หนักเลย อะไรเนี่ย กัดนิ่มๆด้วย อือหือ ย้ำไปก่อน อืม ย้ำอีกที โอ้โห แม่ตีตั้งแต่เช้าไอ้ขาว ทำอะไร มาตัวนี้มาทีไรเจอตลอดนะครับ นี่ เป็นมิตรมากนะครับตัวนี้ ขาว มองกล้องหน่อยเร็ว <laughs> ตอนนี้หาแต้มแรก ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดครับ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างดีครับ มีแดด ตอนเช้านี่หนาว หนาวนิดนึงครับ ประมาณ สิบแปด องศา ไม่หนาวมากครับ อืม โอ้โห โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เหมือนจะมีไซส์ด้วยตัวนี้ อือหือ ขอเล่นหน่อย อู้ ข้างหน้าเรามีไม้ด้วย แต้มแรกเปิดได้สวยครับ ตัวใหญ่เลย โอ้โห นี่ครับ หา gripper หนีบก่อน โชว์ โอ้สวยงามครับ แต้มแรก อืม โอ้ ตามมากัด แต้มสองมานะครับ หลังจากที่ย้ายไปย้ายมานะครับ โอ้โห จะหาปลาเจอ เล่นซะเหนื่อยเลย นะครับ แต้มสอง อุ้ยโดนครับ มาอีกตัวครับ ตอนนี้เหมือนปลาจะเข้าแล้วนะครับ เพราะว่า เมื่อเมื่อเช้านี่เขามาใส่มองนะครับ ตอนนี้เขาเก็บออกแล้ว มาใส่มองปลาไม่เข้าครับ โดนอีกแล้ว ฝูงเดียวกันเลยนะครับ เนี่ย ไซส์เดียวกันเลย เอ้า โดนเลย ยังไม่ทันกออะไรเลย เฮ้ย ติด ติดอะไรวะ ออกแล้ว เริ่มใหญ่ขึ้นครับ ใหญ่ขึ้นนิดนึง ปลาอะไรไม่รู้นะครับ กระสูบขีดหรือเปล่า ผมไม่ได้ถ่ายตอนกัด ตัวใหญ่ด้วย อืม เฮ้ย มัน มันจะเข้ามานี่ โอ้โห จุดใหญ่ นี่พอเราปิดกล้องก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย อืม ตัวใหญ่มานะครับ หาตั้งนาน อยู่ตื้นๆนี่เอง โอ้โห นี่จะหลุดจังหวะนี้ โอ้โห นี่ครับ แรงดีด้วยตัวนี้ สุดยอด ผมได้ชะโดป๊อกมาครับ นี่ ตอนแรกว่าจะเอาไปเลี้ยงเลย ผมมาไกลครับ บ้านอยู่ไกล อยู่ที่เขื่อนน้ำอูนนะครับ เอากลับน่าจะ <coughs> เอากลับน่าจะไม่รอด ปล่อยดีกว่า นี่ครับ กำลัง น่ารักเลย เนี่ย ชะโดป๊อก ปล่อยนะครับ ไปแล้ว โอ้ เราจะไม่เจอกันละ ตัวนี้ไม่ใหญ่ ใหญ่ไปไหนหมด เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้หนักเลย อะไรเนี่ย กัดนิ่มๆด้วย อือหือ ย้ำไปก่อน อืม ย้ำอีกที โอ้โห แม่ตีตั้งแต่เช้า ทำไมตัวนี้ไม่สู้เลยวะ <laughs> เมาขึ้นเลยไง <laughs> สู้แล้ว สู้แล้ว โอ้โห คิดว่าจะ <coughs> คิดว่าจะไม่เจอนะครับ ตัวใหญ่ โอ้โห ตอนนี้บ่ายสี่สิบครับ มาตีตั้งแต่เช้าครับหมายนี้ มามามาตัวนี้กัดนิ่มๆเลยนะครับ อุ้ยในที่สุดก็มา นี่ครับ โอ้โห ใหญ่อีกแล้ว แต่ตัวนี้ไม่สู้เลยครับ สงสัยเมาเมาขึ้น วันนี้ลมแรงมากครับเนี่ย ตอนนี้ก็ไม่แรงเท่าไหร่ ก็ใช้ได้อยู่ แต่ลมทั้งวันครับโอ้โห ชากไปเลย อืม ไม่อยู่ ตัวใหญ่เริ่มเข้าแล้วนะครับโอ้โห กัดอีกแล้ว อือ อยู่ นั่นไง อือหือโอ้ย มีไซส์ วันนี้ไม่ค่อยสู้เลย <laughs> ปลาเมาคลื่นแน่ๆเลย เนี่ย ดู ปลาตื้อๆไหนที่ลมนิ่งๆ โอ้โห กัดทีแบบปื๊ดออกไปเลยนะ แต่วันนี้แบบดูดิ <laughs> ปลาตื้อๆ โอ้โห ตัวนี้กัดซ้ำนะครับ มาอีกตัวครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ นี่ฮะ ตัวใหญ่เข้าแล้ววันนี้ นึกว่าจะไม่เจอตัวใหญ่แล้วนะครับวันนี้ โอ้โห นี่ฮะ มาแล้ว อู้โดนอีกแล้ว ตัวนี้ใหญ่ไหม ดูจากน้ำหนักน่าจะไม่เท่าไหร่ ตรงนี้ไม่มีตัวเล็กครับ อยู่นี่ <laughs> อย่าไซส์ตึงๆทั้งนั้น ผมชอบว่าตรงนี้แหละ ถึงได้มาบ่อยๆ ตรงนี้นี่แบบหมายลูกรักผมเลยอะ มาประจำครับ นี่อืม แบบนี้แหละ มัน อื้อหือ อื้อหือ แรงดีมากครับตัวนี้ ดูเบรกผมอ่อน <laughs> เล่นกับมันหน่อยนะครับปลา เราไม่จำเป็นที่ต้องแบบอัดโหดก็ได้นะครับ เนี่ยเปิดเบรกเล่นมันหวาน สนุกไปอีกแบบนะครับ เล่นกับมันไปเรื่อยๆ อุ้ยไม่ได้แล้วเว้ย ติดมิม <laughs> อย่างนี้ไม่ได้แล้ว ต้องรีบเก็บนะครับ หูย ใหญ่อีกแล้ว นี่ครับ <laughs> สวยงาม สบายใจแล้ววันนี้ นี่ครับ ตัวแรกใหญ่กว่านะครับ นี่ แต่มันไม่สู้ มันว่ายตื้อๆแต่ตัวนี้แบบ โอ้โห กดดีมากเลยตัวนี้ สุดยอด